สวัสดีใน Facebook ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแชร์ตามเพื่อนๆใน Facebook ก่อนนะ รอสักครู่นะจ๊ะทุกคน วันนี้จะมาในหัวข้อเรื่อง เดี๋ยวนะ ขออนุญาตแชร์ โอเค ถ่ายทอดสด หน้าคือไม่ได้เลยนะ หน้าคือปาก ปากคือจืดมากเลย ต้องเติมลิปหรือเปล่า เราต้องเติมลิปสักหน่อยไหม <laughs> นี่คือลิปแดงแล้วนะคะทุกคน อ่ะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดี สวัสดีทุกคน หนาวแอบหนาวนิดนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี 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 everyone ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะ เราไม่ได้เจอกันกี่วันแล้วเอ่ย ขออนุญาตทาลิปนะคะทุกคน ปากจืดจืด หรือว่ากล้องมันสว่างไปละ วันนี้ก็มาไลฟ์ในรอบหลายวันที่ไม่ได้เจอกับทุกคนนะคะ ขอดูก่อน พวกคุณอยู่ที่ไหนช่องทางไหนกันบ้าง คุณอยู่ในช่องทาง TikTok หรือว่าอยู่ในช่องทาง Facebook กันบ้างตอนนี้ ทักทายกันมาได้เลย โอ้ โอ้ ทุกคน <laughs> มันไหลเข้าไปในฟัน เอาใหม่ ขอทาลิปสักหน่อย ให้มันดูแบบหน้าไม่ป่วย นี่ขนาดหน้าไม่ป่วยนะจ๊ะ สวัสดี สวัสดี everyone สวัสดีค่ะทุกคน ไปตามเพื่อนๆมาเลยค่ะวันนี้ ยินดีกับทุกคนที่วีซ่าผ่าน ยินดีกับหนูโบ โบวีซ่าผ่านไม่พอนะ ล่าสุดเดินทางมาออสเตรเลีย มาอยู่ซิดนีย์แล้ว วันนี้เมื่อกี้เพิ่งคุยกับน้อง คือน้องน้องไฟมาก น้องไฟในในที่นี้คือน้องสู้มาก <laughs> วันเดียวทำทุกอย่างเสร็จสรรพหมดเลยนะ เก่งมากเลย very good ดูหน้าคุณน้ำสิ วันนี้มาแบบว่าไข่มุกเลยอ่ะ เครื่องสำอางไม่ได้เอามานะจ๊ะ ก็แต่งเท่าที่มีนะจ๊ะทุกคน ไม่แต่งก็ไม่ได้เดี๋ยวกลัวทุกคนกลัว เป็นไงบ้าง ทุกคนเป็นไงบ้าง เดี๋ยวขอถามและตอบก่อนนะคะ มีคำถามและตอบในส่วนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสักครู่นะคะ วันนี้วันอังคารพวกคุณทำอะไรกันอยู่ เดี๋ยวขอไปถามและตอบสำหรับคนทำวีซ่านะคะ คุณมาดามเซล่าวันนี้ตอบไปเมื่อวานแล้ว คุณเมย์ก็บอกว่านี่คุณเมย์น่ารักมากเลยวันนี้เมย์มาอยู่ออสเตรเลียได้สองเดือนแล้วนะคะ มาโกโคสค่ะ ขอบคุณคลิปคุณที่คุณน้ำทำคลิปแล้วก็พลังบวกๆให้นะคะ ขอให้ครูมีความสุขนะคะ หลังจากที่เมื่อก่อนหนูยังเครียดเรื่องหาคนสปอนเซอร์ไม่ได้เลย แต่มาถึงจุดนี้ได้กำลังใจจากได้กำลังใจจากครูน้ำมากๆเลย ไว้มีโอกาสจะได้พบกันนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะหนูเมย์ ก็ ที่ยังคงเจอพวกคุณทุกวันนี้แล้วก็ยังคงมา ส่งต่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ความฝันแรงบันดาลใจ เพราะว่าครูรู้ว่าหนึ่งชีวิตหรืออีกเยอะเลยมนุษย์อีก million เป็นล้านๆเลยที่แบบว่ายังคงหลับไหลยังคงไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนหรือรู้แล้วแหละแต่ว่าพอทำกำลังจะทำเป้าหมายตัวเองกับ กับไม่รู้จะต้องเริ่มทางไหนมีเยอะนะที่ที่ยังคงแบบว่าหลงทางนะจ๊ะ มดบอกว่าขอผ่านโพสต์นี้อ่ะโพสต์อะไรอ๋อโพสต์ทริป snow นะคะคุณน้ำจัดทริป snow ครั้งแรกคุณน้ำจัดทริปไป snow ก่อนคุณน้ำจะกลับไทยทั้งหมด สามสิบคนครั้งแรกจะเอาประมาณสามสิบสี่คนแต่ว่า ค่อยๆลดปริมาณเพราะว่าบ้านที่หาได้มันแบบมันคนไปในช่วงนี้เยอะมากช่วงนี้เป็นช่วงช่วง snow อากาศหนาวบางวันก็สามองศาเนาะอากาศหนาวที่เมลเบิร์นก็คือหนาวแบบบนดอยขับรถไปอีกหนึ่งชั่วโมงก็หิมะตกขับไปอีกห้าชั่วโมงก็เป็นหิมะเลยนะคะอากาศหนาวมากๆเลยแล้วก็ไม่ใช่มีแค่ที่เมลเบิร์นนะคะเด็กๆที่ซิดนีย์ก็มีนะจ๊ะที่ซิดนีย์ก็สวยสวยกว่านี้อีกแล้วก็รัฐอื่นๆไม่แน่ใจว่ารัฐไหนมี snow ในช่วงนี้บ้างก็อย่างที่บอกว่าจะพาเด็กไปถ้าเกิดเด็กคนไหนที่มาทำงานแล้วก็เริ่มมีเงินแล้วอะไรเงี้ย พาเด็กไปทริป snow ราคาทริป snow อยู่ที่แค่สองร้อยห้าสิบดอลลาร์วันหนึ่งคุณก็หาได้แล้วเพราะว่าอยากจะทำให้เด็กๆเป็นของขวัญให้เด็กๆเที่ยวก่อนที่ครูน้ำจะปิกไทยแลนด์กลับไปเที่ยวไทยบ้างก็คืออยากที่จะ อดีตเมื่อสามเดือนก่อนจัดทริปไป Great Ocean Road แล้วก็ทริปไปฮอแก๊ปแล้วแล้วก็ครั้งนี้ก็อยากจะจัดทริปไป snow แล้วก็มีใครแบบอยากไปก็ประกาศแล้วก็บอกเด็กล่วงหน้าหมดแล้วแล้วก็มาดูวิดีโอเดี๋ยวเบื้องหลังมาดูเดี๋ยวจะถ่ายทำเบื้องหลังให้ดูว่า พกความสนุกไป มากแค่ไหนกันนะคะโอเคไหมเอ่ยสวัสดีทุกคนตามเพื่อนๆมาเลยพวกคุณไปแชร์ก่อนนะคะ ไปแชร์ตามเพื่อนๆมานะคะใครอยู่กันบ้างเนี่ยตั้งสี่ล้านคนมีใครอยู่บ้าง มีคนถามว่า ออยู่ไทยทำได้ไหมคะ คุณแจ็คกี้หมายถึงร้านที่คุณน้ำร้านที่คุณน้ำแชร์ใน story ในอันนี้ใช่ไหมเพจคือคุณน้ำเปิดร้านแล้วคุณน้ำอยากที่จะ upstairs เพื่อนบ้าน ชั้นบนมาบอกว่าเนี่ยนีน่า แบบ you ทำข้างหน้าเนี้ย area มันพื้นที่มันเยอะมากๆเลย you ทำเป็นเขามาให้ไอเดียอีกแล้วเนี่ยกัลยาณมิตรของเราเขาก็บอกเนี่ยมาทำ you มาทำเลยตรงเนี้ยเป็นพวก ทำเล็บอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณเองไม่ชอบไม่ได้เป็นคนแบบ เรียนทางด้านนี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากทำเล็บก็เลยคิดว่าถ้าเกิดใครที่ทำเล็บเป็นเด็ก student แต่ละคนที่แบบว่ามาวีซ่านักเรียนสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองได้เพราะว่าเปลี่ยนจาก ที เอฟ เอ็น เป็น เอ บี เอ็น ก็ให้เขามาเช่าเป็นบล็อกนี้ แล้วก็เช่าแค่บล็อกเฉยๆ เวลาที่เขาเก็บเงินลูกค้าเขาก็เอาไปเต็มๆเลย เราไม่ไม่เอามาหุ้นกับที่ร้านเรา ซึ่งเท่ากับว่าร้านของครูน้ำครูน้ำจะทำเป็นแบบว่า all in one ก็คือมีทุกอย่างครูน้ำมีทั้ง massage มีทั้ง remedial massage แล้วก็มีทั้งทำเล็บ แล้วก็มีทั้งต่อขนตา ก็คืออยากจะทำให้มันครบเลย ก็เลยประกาศหาเขาเรียกว่าอะไร หุ้นส่วนที่แบบอยากที่จะเติบโตไปด้วยกันนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดี มีแต่คนบอกว่าอยากทำ แต่ส่วนใหญ่อยู่ที่ไทยอยู่เลย <laughs> ส่วนใหญ่อยู่ที่ไทยอยู่เลยนะคะ โอเค คำตอบคำถามไม่มีแล้วนะคะ โอเคไหม ใครมีคำถามบ้าง สำหรับช่วงนี้คำถามมีใครมีคำถามถามมาได้เลยนะคะ มีเด็กถามว่าครูน้ำ อ่า อีกคนหนึ่งถามมาว่าเขาอะกำลังยื่นวีซ่า แล้วจะทำวีซ่า อ่า working and holiday แต่ทีนี้เขาขาด ไอ เอล คะแนน ไอ เอล ประมาณ สี่จุดห้า หรือเปล่าไม่รู้ แล้วเขาต้องไปสอบอะไรเงี้ย แล้วเขาอยากเรียน ไอ เอล แล้วเขาก็คิดว่าครูน้ำสอน ไอ เอล ด้วย เขาก็เลยทักมาครูน้ำมีคอร์สสอนภาษาไหมคะ ไม่มีนะจ๊ะเด็กๆ คุณไปเรียน take course เองที่ประเทศไทยได้เลย แล้วคุณก็ไปสอบ ไอ เอล ได้เลยนะคะ ซึ่ง ไอ เอล ตอนนี้ราคาค่าน่าจะหมื่นบาทไทยหรือว่าลดหรือว่า up ขึ้นเป็นหมื่นหนึ่งหรือว่าลดเป็น เก้าพัน ครูไม่ชัวร์ เด็กๆไปทำเองได้อันนี้นะคะ โอเคไหมครูไม่ได้รับสอนนะจ๊ะ โอเคไหม โอเค ก็วันนี้เดี๋ยวครูสอนออนไลน์ให้กับคนที่อยู่ในเครือเครือของโปโนกาแบรนด์ครูน้ำนะ เพราะว่าแต่ละคนครูให้เด็กไปทำก็คือครูสอนเด็กตั้งแต่ begin เพราะครูบอกเลยว่าใครที่อยากจะมาเป็นแบรนด์ครูน้ำครูน้ำเข้าไปให้เขามาอยู่ในไลน์กลุ่มแล้วครูน้ำก็ไป teach ตัวต่อตัว FaceTime หา แล้วก็บอกอ่าคุณชอบอะไร คุณชอบอะไร และคุณอยากจะเป็นอะไร ในโลกออนไลน์ที่คุณสามารถเป็นได้ โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงิน สมมติตัดเรื่องเงินไปอ่ะ คุณชอบที่จะทำอะไร ครูน้ำก็จะถามเด็กๆแบบนี้ เขาก็มีทั้งคนที่แบบว่าชอบออกกำลังกายแบบรักรักษาหุ่น รักสวยรักงาม ผู้หญิงทุกคนรักสวยรักงามเนาะ แล้วก็เขาก็เพิ่งคลอดเบบีมาอะไรเงี้ย ก็ครูก็บอกว่ามีอยู่สองทางให้เขาเลือก คือครูจะสแกนให้เขาดูเลยว่ามีสองทางให้เขาดู ระหว่างที่ให้เขาเลือกว่า how to สอนเลี้ยงลูกยังไง หรือว่า how to ทำเกี่ยวกับ business ของเขาที่บ้าน เพื่อต่อยอด business ของเขา หรือว่าแต่เขาบอกเขาเขาชอบออกกำลังกาย เขาหลังคลอดแล้วเขาอยากให้น้ำหนักเขาลด ครูก็เลยบอกโอ้โหมาถูกต้อง เวลาที่คุณทำออนไลน์ คุณจะต้องหาสิ่งที่คุณชอบออกมา เป็นสิ่งที่คุณชอบไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่คุณเก่งขนาดนั้นนะ เอาเป็นสิ่งที่คุณชอบ เพื่อที่คุณได้เป็นคนลงมือทำ แล้วก็เอาสิ่งที่คุณลงมือทำ ทำมาได้แล้วคุณค่อยปล่อย สอนคนอื่นไปอีกหนึ่ง step ได้ แต่เป็นในเวอร์ชั่นในฉบับในฉบับแบบของคุณเอง เข้าใจไหมนี่คือสิ่งที่คุณน้ำจะบอกว่าคุณเหมาะกับอะไร คุณน้ำก็จะสแกนให้เด็กๆฟัง อย่างของเอิญเอิญก็จะบอกว่าหนูชอบหนูอยากทำ ไอ เอฟ หนูชอบทำ ไอ เอฟ ซึ่ง ไอ เอฟ ก็มีหลากหลาย ไอ เอฟ คืออะไรก็คือการกินอ่ากินอ่าแล้วแต่เรามันจะมี ไอ เอฟ แปดทับหก แปดทับสิบหก หรืออะไรก็ตาม ถ้าเกิด hardcore ขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย แต่ ไอ เอฟ ก็คือการอ่ากินแล้วก็หยุดกินแล้วก็หยุดเหมือนกับว่าทำให้ช่วงเวลาหยุดอ่ะให้มันหิวมากๆ มันจะปล่อยช่วงพวก growth hormone ออกมา แล้วมันจะทำให้หน้าเด็ก หรือมันจะทำให้รู้สึกน้ำหนักลด เพราะในช่วงที่เรางดกินอาหารระยะแบบ แปด ชั่วโมงยาว มันจะเอาไขมันที่มันสะสมตามร่างกายของเราออกมาใช้อีกครั้งหนึ่ง นี่คือ ไอ เอฟ เนาะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เด็กก็จะมีหลากหลายคนเนาะ สองสิ่งนี้ที่คุณน้ำอยากจะบอกเลยว่าห้ามทำแบบนั้น แบบไหนล่ะ เด็กจะชอบบอกคุณน้ำว่าชอบตั้งคำถามบอกคุณน้ำว่าคุณน้ำแต่ถ้าหนูจะทำ ไอ เอฟ อะ คนทำกันเยอะแล้วอะ แล้วเขาจะเริ่มพูดคำพูดแบบประมาณว่าไม่อยากทำดีกว่า เพราะมีคนทำเยอะแล้ว ตัดคำนี้ออกจากชีวิตของคุณเลย เวลาที่คุณอยากจะทำอะไรที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองในในรูปแบบไหนอะ คุณอยากจะทำอะไรก็ตามที่คุณอยากที่จะมาทำในออนไลน์ในอีกหนึ่งโลกที่คุณอยากจะเป็น คุณทำมันได้ แล้วก็ไม่ต้องคิดนะ ตัดคำนี้ออกไปเลยว่าคนอื่นเขาทำมาแล้ว เราแต่ละคนน่ะมีคนของเราอยู่เสมอ ถ้าในวันอดีตถ้าเกิดคุณน้ำไม่มาสอนคุณว่า how to มาทำวีซ่า apply วีซ่าเขียน จี ดี หรือว่ามาใช้ชีวิตในต่างประเทศ อย่าไปร้านนี้ได้เงินดอนเท่านี้ ไปร้านนี้ได้เงินเยอะเท่านี้ อย่าไปร้านแอบแฝง ไปร้านแอบแฝงปุ๊บคุณเสียชื่อเสียง ไปร้านทำอย่างว่าคุณเสียชื่อเสียงนู่นนี่นั่น ถ้าอดีตคุณไม่มาทำแบบนี้ ทั้งๆที่มีคนก็ทำอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณไม่มาทำอย่างนี้ ก็อาจจะไม่มีเด็กที่แบบว่าทุกวันนี้ที่แบบว่าเติบโตแล้วก็มีเงินเป็นหลักแตะเกือบล้าน จริงไม่จริง ฉะนั้นคุณอย่าไปคิดแทนคนอื่นในทั่วโลกนะว่าข้อหนึ่งเลยอย่าคิดแทนว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำสิ่งที่คุณรู้สึกคุณชอบ สิ่งที่คุณรู้สึกคุณอยากจะลองทำมีคนทำแล้วตัดทิ้งเลย และข้อที่สองข้อที่สองของวันนี้โอ้มาไวไปไวมากข้อที่สองของวันนี้คือ คุณอ่ะจะต้องอ่าอย่าคิดที่จะขาย เพราะว่าเด็กซะส่วนใหญ่คุณถ้าเกิดคุณเรียนวันนี้ครูสอนให้คุณฟังนะครูเห็นบางคนซื้อ product ไปซื้อผลิตภัณฑ์ไป แล้วก็จู่ๆก็จะมาตั้งขายหรือตั้งชงกินขายถ่าย TikTok หรือถ่ายอะไรก็ตามในสิ่งที่แพลตฟอร์มที่คุณทำขึ้นมา บอกเลยว่าขายไม่ได้หนึ่งคือมันออกมาจากความรู้สึกจากใจของคุณลึกๆ คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกยังไม่กล้าที่จะขายสิ่งสินค้าสิ่งนั้นเลย สิ่งแรกที่ครูบอกให้คุณไปทำคือลองกินเอง ลองใช้เอง หรือว่าลองสวมเอง ลองแบบอะไรก็ตามที่คุณอยากจะมาเป็น ตัวแทนหรืออยากจะขายในแบรนด์ของคุณอะไรก็ตาม คุณจงลองทำเองถูกไหมเพราะคุณทำเองใช้เองกินเองเสร็จปุ๊บคุณจะเริ่มรู้ว่ามันคืออะไร หลังจากนั้นก็อย่าเพิ่งทำขาย อย่าเพิ่งโพสต์ขาย อย่าเพิ่งโพสต์พรรณนา อย่าเพิ่งดื่ม แต่สิ่งที่ครูจะให้คุณทำก็คือไปสร้างตัวตน ในแพลตฟอร์มไหนดีที่สุดนะตอนนี้ครูให้เลยว่า TikTok TikTok มาแรง TikTok จะเป็นแพลตฟอร์มที่ถ้าเกิดคุณอยู่ที่ไทยโอ้ follow up มันไวมาก ยอดวิวมันไว แต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องคำนึง ครูอยากจะให้ทิปเขาเรียกว่า trick เล็กๆของคุณก็คือ คุณจะต้องไปสร้างตัวตนคุณก่อน ไม่ใช่อยู่ๆจู่ๆมาพ่งแล้วก็มาชงดื่ม หรือว่ามีพ่งมาโพสต์ขาย หรือมากดไลฟ์แล้วก็ขายเลย ซึ่งพอคุณขายได้ไม่ได้วันแรกสองวันแรกคุณก็จะนอย แล้วคุณก็จะแบบว่าน้อยนอยแล้วคุณก็จะแบบจิตตกจริงไม่จริง ฉะนั้นตัดทิ้งไปตรงนี้ตัดทิ้งไป อย่าเพิ่งโพสต์ขาย อย่าเพิ่งทำอะไร ให้คุณสร้างตัวตน สร้างตัวตนแบบไหน คุณก็จะเริ่มถามครูน้ำแล้วว่าสร้างตัวตนแบบไหน ฉบับของหนูล่ะหนูเหมาะกับอะไร ครูถึงถามว่าเธอชอบอะไร ถ้าตัดเรื่องเงินออกไปในชีวิตของคุณ ณ เวลานี้ ณ ตอนนี้คุณชอบอะไร คุณอยากจะทำอะไรในชีวิตของคุณ คุณลองหาดู ถ้าสมมติเอิญบอกเอิญอยากที่จะไปออกกำลังกาย อยากที่จะทำ fasting สิ่งที่เอิญทำแล้วเอิญแบบว่าทำไปด้วยแล้วเอิญรู้สึกหุ่นเอิญก็ lean ไปด้วย แล้วก็มันได้ มันได้กับได้ มันได้เป็น double อะแล้วตอนที่คุณทำอะยิ่งเวลาที่คุณทำคุณก็มีความสุขอยู่แล้ว จริงไม่จริง จริง ฉะนั้นมันได้ double มันเป็น double ครูก็เลยบอกว่าสิ่งหนึ่งเลยที่เด็ก จะต้องทำข้อสองก็คือ เอ้ยอย่าอย่าทำข้อสองก็คือ อย่าแบบ อย่าแบบเปิดเพจหรือเปิด TikTok เปิดอะไรแล้วก็ไลฟ์กินไลฟ์ขายโดยที่แบบว่าคุณยังไม่ได้ให้อะไรออกไปกับสังคมเลย คุณยังไม่ได้ให้ความรู้เลย คุณยังไม่ได้เรียนรู้เลยว่าสินค้าที่คุณได้มา หรือว่าทุกอย่างที่คุณกำลังขายนะมันมีประโยชน์ยังไง ถูกไหมคุณยังไม่ได้อธิบายเขาไปเลย หรือคุณยังไม่ได้ให้ในรูปแบบเขายังไม่รู้จักตัวคุณเลย จริงไหมฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณจะทำในแพลตฟอร์มช่องทางไหนคุณน้ำบอกเลยนะว่าท้ายๆเดี๋ยวคุณน้ำจะให้ trick คุณด้วย แต่ว่าข้อสองคืออย่า อย่าโพสต์ขายโท่งๆ จงไปสร้างตัวตนก่อนทำสูตรที่ครูน้ำทำมาก็คือสูตร สามสิบ วัน non stop สูตร สามสิบ วันคืออะไร เวลาที่คุณเปิดเพจ เปิด Facebook เปิดอะไรก็ตามช่องทางที่คุณกำลังจะสร้างตัวตน คุณจงให้ผู้คนออกไป ให้ในไลฟ์สไตล์ที่คุณมี ให้ในไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการ ให้ในไลฟ์สไตล์ที่คุณเริ่มกิน เริ่มใช้ หรือเริ่มทำ เริ่มออกกำลังกาย เริ่มเป็น คุณเป็นยังไง คุณเริ่มยังไง คุณมีความสุขยังไง คุณจงทำไปแล้วก็เริ่มอัดคลิปไป สมมติคุณจะอัดคลิปลงแพลตฟอร์ม TikTok ครูก็ให้คุณไปลงทำสามสิบวัน อย่าหยุดนะคะ สามสิบ วันมันคือ สามสิบ วันในช่วง สามสิบ วันแรกเวลาที่คุณทำ TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่เขาเวลาที่คุณกำลังเปิดแพลตฟอร์มใหม่หรือว่าเปิด สิ่งที่คุณกำลังจะสร้างตัวตน มันจะเปิดการมองเห็นให้คุณ สุดยอดไหม สำหรับคนที่เพิ่งสร้างตัวตน เขาจะ support อยู่แล้ว ฉะนั้นเวลาที่คุณสร้างตัวตน อย่างเอิญจะสร้างตัวตนเป็น ไอ เอฟ เกี่ยวกับทำ ไอ เอฟ ครูก็จะบอกว่าเวลาที่คุณตั้งชื่อหัวข้อเพจหรือว่าหัวข้อต่างๆของคุณ อย่ามาตั้งชื่อแบบว่า คุณจะให้อะไรกับสังคม คุณจะสอนอะไร คุณจะต้องตั้งชื่อให้มันเป็นเจาะจง อย่าตั้งชื่อเล่น เขาไม่รู้หรอก ถึงเขารู้คุณจะสร้างเป็นแบรนด์ อนาคตของคุณ คุณก็จะต้องพ่วงต่อท้ายไปด้วยว่า คุณออกจะออกมาให้อะไรกับสังคม คุณเข้าใจในสิ่งที่คุณน้ำพูดไหม อย่างเช่น อดีตคุณน้ำใช้ครูครูคิดปวดหัวมากเลยกับการพ่วงชื่อ อดีตคุณน้ำใช้ชื่อว่าครูน้ำหนึ่ง ก็คือชื่อเล่นของตัวเองอะไรเงี้ย พ่วงท้ายไปด้วยเมลเบิร์น เพราะว่าครูอยู่ที่เมลเบิร์นมาหกปี ถูกปะ และทุกๆปีเมื่ออดีตครูน้ำสอนคน มาทำวีซ่าเสร็จปุ๊บครูน้ำสอนคน test มือส่งคนไปทำงาน หรือหาบ้าน หรือครูน้ำทำแบบนี้เป็นกระบวนการอย่างนี้เหมือนสอนคนไปในตัว ครูน้ำสอน แล้วครูน้ำก็เลยตั้งว่าครูน้ำหนึ่ง ถูกไหม และเมลเบิร์นก็คือรัฐรัฐที่ครูอยู่ เพราะครูน้ำสอนเป็นกลุ่มเจาะจงแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ครูน้ำคุณจะทำแบบแบบนี้ก็ได้ชื่อเล่นของคุณ แล้วก็พ่วงท้ายว่าคุณให้อะไร คุณสอนอะไรก็ได้ หรือคุณจะตั้งเป็นโดดๆเลยว่าทำ ไอ เอฟ by ใคร ใคร คุณ ใคร คุณเป็นใคร พ่วงชื่อคุณไปด้วย เวลาที่คุณให้พอแบบเกิดเหตุการณ์การให้ออกไปแล้ว สภาวะแวดล้อมของกฎแรงดูดที่คุณน้ำบอกสนามแม่เหล็กเขาจะเริ่ม กลับมาเป็นแบบ กฎของการตอบแทนกลับมาเสมอ แต่จะไม่ได้มาในรูปแบบที่คุณให้ในคนที่คุณดูไม่กี่คน แต่จะมาในรูปแบบที่อะไรก็ตามที่ภายนอก ธรรมชาติจะตอบแทนกฎของการตอบแทนมาอีกทีหนึ่ง คุณเข้าใจไหมเหมือนเวลาที่ครูน้ำออกมาให้ออกมาสอนออกมาพลิกชีวิตผู้คน สิ่งที่เวลาที่ครูน้ำเจอเวลาที่ตรงหน้า business ครูน้ำแล้วครูน้ำเจอแล้วครูน้ำเครียดๆพวกคุณที่เรียนออนไลน์ที่กับครูน้ำอ่ะจะมาช่วยฮิลครูน้ำได้ไหมณตอนที่ครูน้ำเกิดวิกฤตณตอนที่ครูน้ำทำ business ไม่ถูกปะแต่มันจะมาในรูปแบบอื่น มันจะมาในรูปแบบเพื่อนบ้าน มันจะมาในรูปแบบของนักธุรกิจระดับที่แบบว่าเขาโตกันแล้ว แล้วเขาจะมาให้ความรู้ครูน้ำอีกในรูปแบบหนึ่ง คุณเข้าใจไหม ในสิ่งนี้คือเรียกว่ากฎของการตอบแทน คุณเองจะได้ในรูปแบบแบบนั้น คุณลองทำดู คุณน้ำสอน เวลาที่คุณน้ำสอนแล้วคุณน้ำให้ความรู้พวกคุณไป พวกคุณก็จงไปแชร์นะคะ แชร์ฟังเก็บไว้ก็ได้นะจ๊ะ โอเค สองข้อนี้ห้ามทำเด็ดขาด และเวลาที่เด็กๆจำจดคำนี้พิมพ์คำนี้นะ ถ้าเกิดใครอยู่นะ สวัสดีครับ พีเจ <laughs> สวัสดีนะครับ จำไว้ว่ามีอีกอันนึงที่ครูน้ำจะบอกว่าเวลาทำไมครูน้ำถึงให้คุณไปทำแบบว่า สามสิบ วัน non stop สาม สาม สามสิบ คลิปเลย หรือมากกว่า สามสิบ คลิปครูบอกให้เอิญไปทำเช้าเย็น จริงๆวันหนึ่งคุณถ้าเกิดในเพจ Facebook ครูน้ำจะสอนให้คุณทำสี่โพสต์ สี่โพสต์ต่อหนึ่งวันเลย สตาร์ทที่แปดโมงเช้าแล้วห่างไปอย่างละสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมง เสาร์อาทิตย์ก็สตาร์ทที่เก้าโมงก็ได้ เอาให้มันสายเพราะคนตื่นสายอะไรเงี้ย ซึ่งคุณจะทำถ้าเป็นในเพจ Facebook ทำสี่โพสต์อย่างน้อยขั้นต่ำในช่วง สามสิบ วันแรก เห็นผลทุกคน follow up ขึ้นทุกคน ขอยืนยันนอนยัน หรือถ้าเป็นใน TikTok คุณน้ำจะบอกเอิญคุณน้ำจะบอกเด็กๆว่าให้คุณทำโพสต์อย่างน้อยเช้ากับเย็น เช้ากับเย็น สามสิบ วันติดต่อกัน เข้าใจไหม เพราะอะไร เพราะปริมาณสำคัญกว่าเนื้อหา ปริมาณในช่วงแรกๆอ่ะ คุณจะต้องผลิตปริมาณเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น เนื้อหาก็สำคัญ แต่เนื้อหาจะสำคัญรองลงมาจากปริมาณที่คุณให้ออกไป คุณเข้าใจไหม ฉะนั้นปริมาณจะสำคัญกว่าเนื้อหา คุณจำเป็นจะต้องผลิตให้มันปริมาณมากๆในช่วง สามสิบ วันแรก ลองไปทำกฎ สามสิบ วันแรกนะคะ โอเคไหมเอ่ย โอเค ปริมาณจะชนะเสมอ จะชนะเนื้อหาเสมอ บางคนตั้งใจทำเนื้อหาแบบอย่างดีดี แต่ทำแค่เดือนละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคลิป แล้วก็หายไปเลย ถึงแม้เนื้อหาจะดีแค่ไหน สุดท้ายคนไม่มา follow หรือแม้กระทั่งเจ้า เจ้าที่เป็นเจ้าของ TikTok เองก็ไม่เผยแพร่คลิปคุณไป ไปให้ไกลหรอก เข้าใจไหมคะ ฉะนั้นอะไรชนะ อะไรชนะ ปริมาณ ปริมาณชนะกว่า ถูกไหม โอเคไหมเอ่ย ประมาณนี้ แล้วก็มีเด็กแต่ละคนเนาะ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็น challenge ของตัวเองด้วยใน สามสิบ วันแรก ครูจะให้เด็กทำการบ้านแล้วส่งมาในออนไลน์ว่าคุณส่ง ส่งการบ้าน ส่งการบ้าน หากใครที่แบบไม่ยอมแบบรู้สึกว่าเดี๋ยววันมะรืนฉันมีงาน ฉันมีนัด ฉันมีนู่นมีนี่ คุณสามารถอัดล่วงหน้าได้นะจ๊ะ ไม่จำเป็นอัดวันที่คุณหยุดวันเสาร์อาทิตย์อัดล่วงหน้าเก็บๆไว้เลย แล้วคุณก็ค่อยเอาไปตัดต่อวันที่คุณอันนี้แล้วคุณก็มีคุณก็สามารถโพสต์ล่วงหน้าได้ ตั้งเวลาล่วงหน้าได้หมดเลย แล้วอีกวันอื่นคุณจะได้เอาเวลาอื่นๆไปเที่ยว แต่หากคุณรู้สึกว่าฉันอยากจะทำแบบ fresh every day ก็ได้ up to you นะคะ เพียงแต่จะบอกว่ามันมีเทคนิคอีกเยอะเลยที่คุณที่ครูพยายามจะถ่ายทอดให้คุณนะคะ แล้วก็มีเด็กถามว่า สามสิบ วันเนี้ยของหนูมันจะมียอด follow up เมื่อไหร่ ยอดของหนูจะปังเมื่อไหร่ ถ้าเกิดคุณถามครูน้ำแบบนี้แสดงว่าคุณตั้งใจเอาใจของคุณไปติดที่ยอด follow สิ่งที่ครูน้ำสอนคุณคือครูจะต้องเอาใจของคุณไปไว้กับการให้ กับการ enjoy เวลาที่คุณถามว่าเมื่อไหร่ยอด follow หนูจะถึงนู่นนี่นั่น มันไม่ถึง มันถึงแต่ว่ามันมันเป็นถึงการแบบว่าคุณหวังผลน่ะ คุณเข้าใจไหม แต่มันการที่คุณน้ำสอนคุณไป everyday คุณมีความสุข คุณ enjoy กับการที่คุณทำคลิป แล้วคุณได้ถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่น คุณ enjoy กับการที่คุณมีคนมาถามข้อมูลแล้วคุณสามารถส่งความรู้ส่งต่อให้เขาได้ คุณ enjoy กับทุกๆอย่างใน everyday คนแบบนี้ซะส่วนใหญ่นี่แหละ ที่จะถึงเป้าหมาย ที่จะถึงแล้วรู้สึกว่าเขาเรียกว่ามีความสุขในทุกๆวัน คุณจงเป็นคนแบบนี้ โอเคไหมจ๊ะ โอเค แล้วก็หมดแล้วนะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกเนื้อหาที่ลึกไปอีก ซึ่งวันนี้ครูมาแบบคร่าวๆ แล้วก็อีกอันนึงครูแถมให้ ทั้งเอิญทั้งใครก็ตามที่อยู่ในที่ที่ที่เริ่มสร้างสร้างตัวตนอ่ะ บอกเลยว่าอย่าทำอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆ อย่างเช่น เวลาที่คุณโพสต์อย่างของเอิญอ่ะครูยังไม่ตินะ แต่ครูแค่ให้เขาส่งการบ้านครูอยากจะรู้แล้วเขาสามารถเวลาที่คุณโพสต์แล้วคุณก็ใส่แค่กรอบคำพูดเดิมๆ หรือว่าใส่แค่สีตัวเขาเรียกตัวหัวหัวพาดหัวพาดสื่อหัวพาดคลิปอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งอันที่สำคัญใช่ไหมครูสอนเด็กถูกปะแต่ครูหมายถึงว่าเวลาที่เด็กลงถ้าเอิญยังดูอยู่นะจำไว้ว่าอย่าใช้อันเดียวกัน pattern pattern เดิมๆซ้ำๆมันน่าเบื่อนะคะ เราจะต้องมีการเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนสีของตัวหนังสือในหัวพาดพาดหัวข้อด้วยนะจ๊ะหนูเอิญแล้วก็เสื้อผ้าขนาดคุณน้ำทุกวันนี้คุณน้ำละคุณน้ำคุณน้ำออกมาไลฟ์แต่ละครั้งครูจะไม่ใส่เสื้อผ้าเกินสามครั้งเพราะว่ามันก็น่าเบื่อแล้วถูกไหมหรือแม้กระทั่งฉากเนี่ยพยายามไม่อยากได้ฉากเดิมเลยไหมพยายามจะเปลี่ยนพยายามจะ move ไปทุกที่พยายามไม่ทำให้มันน่าเบื่อนะคะ ก็ประมาณนี้ทุกครั้ง แล้วก็เวลาที่คุณออกมาออกมาทำสามสิบวันแรก พยายามให้เป็นคุณคนเดียวที่อยู่ในหน้าอ่าหน้าหน้าหน้า เพราะคุณกำลังสร้างตัวตนด้วยตัวรูปของคุณเองคนเดียว หากคุณมีอีกคนหนึ่งเข้ามาในขณะที่คุณกำลังไลฟ์หรือในขณะที่คุณกำลังอ่าในขณะที่คุณกำลังทำวิดีโอจำไว้เลยว่า power พลังงานของพลังงานทั้งหมดจะไปตกไปถึงสองคนแล้วก็มันจะแบบไม่เด่นทั้งคู่เลย ฉะนั้นในช่วง สามสิบ วันแรกที่ครู train พวกคุณอ่ะ คุณจำเป็นจะต้องอยู่คนเดียว หมายถึงออกตัวเองออกมา ตัวตนของตัวเองออกมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็น trick เล็กๆน้อยๆที่ครูน้ำเพิ่มเติมให้นะจ๊ะ แล้วก็อะไรอีกอะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยววันๆทุกๆวันเดี๋ยวครูน้ำจะมาเพิ่ม up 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 ให้นะคะ โอเคไหมเอ่ยสำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็มาไวไปไว แล้วก็ใครที่สนใจเป็นตัวแทนของครูน้ำก็ยังมีรับอยู่เรื่อยๆนะคะ ครูเองจะไม่บังคับให้ใครมาเขาเรียกว่าอะไรซื้อของสต็อกไว้ เพราะของครูเป็นแบรนด์ที่แบบว่าอยากให้เด็กใช้เองกินเอง แล้วครูก็จะสอนเด็ก how to เขาเรียกว่าอะไรทำออนไลน์ด้วยตัวเอง แล้วก็ ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ ไม่ให้เด็กแบบเอาเงินมาสต็อก แต่ว่าเวลาที่เด็กอย่างที่บอกเวลาที่เด็กอยากที่จะ ขายสินค้าเราก็มีเราตัวบริษัทคุณน้ำเองก็มีคนส่งออกให้ส่งของให้ เพียงแต่คนสั่งคุณมากริ้งเดียวเดี๋ยวว่าทางบริษัทคุณน้ำคุณก็แค่ส่งรายชื่อมาว่าต้องส่งไปที่นี่คุณน้ำก็ติดต่อไปแล้วก็ให้บริษัทเขาเรียก dropship นั่นเองให้เขาส่งให้คุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อย มันเป็นอีกหนึ่งรายได้อีกช่องทางที่ง่ายๆ easy นะคะ โอเคไหมเอ่ยสำหรับวันนี้ก็ มาไม่ทัน หนูเพิ่งเลิกงานเอิญฉันพูดถึงเธอจนจบไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวดูย้อนหลังนะคะ โอเคไหมเอ่ย ประมาณนี้ไม่ไม่ไม่น่าเกินไม่น่าเกิน สามสิบ นาที เพราะว่ามารีบมารีบไปนะคะ ตอนนี้ครูน้ำอยู่ก็เกือบห้าทุ่มครึ่งแล้ว ก็ครูน้ำวันนี้อยู่ที่ร้านอยู่ที่ร้านอยู่แล้วก็เดี๋ยวครูน้ำอาจจะต้องเดินทางกลับบ้านนะจ๊ะทุกคน โอเค มีใครมีคำถามอย่างอื่นไหมคะ อย่างเช่นพวกวีซ่ามีไหม ช่วงนี้มีใครทำวีซ่าแล้วไม่ผ่าน ไม่มี ยังไม่มีใช่ไหม หรือไม่ผ่านแล้วก็ยังไม่บอกครูน้ำหรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่วีซ่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครบอกนะว่าวีซ่าหนูไม่ผ่าน ส่วนใหญ่ก็บอกวีซ่าผ่านนะคะ โอเคไหมเอิญเอิญดูย้อนหลังนะคะลูก ประมาณนี้ส่วนใครที่ไปทริป snow นะจ๊ะเด็กๆเตรียมชุด เตรียมแว่น แว่นกันแว่นแว่นโคตรสำคัญเลยถึงแม้บนภูเขาจะเป็นแบบว่าอ่าไม่ได้แบบว่าแดดจ้าแต่ขอบอกเลยว่ามันเป็นสีขาวล้วนขาวล้วน ขาวโพลนอะแล้วมันจะทำให้แสบตาเพราะทุกอย่างมันสะท้อนเข้าสายตาเราเหมือนเวลาที่คุณไปที่อ่าเปิด ไฟแบบจ้าๆถึงแม้จะมีตัวที่ครอบเห็นปะมันก็ยังจ้าแสบเราเพราะมันเป็นสีขาว เท่ากับว่าเวลาคุณไปทริป snow ทุกคนนะอย่าลืมแว่นสำคัญที่สุดเลย แล้วก็ เดี๋ยวครูน้ำจะเก็บบรรยากาศให้อีกประมาณสามอาทิตย์สามอาทิตย์ก็น่าจะไปทริปนี้แล้วนะคะ โอเค มีใครมีคำถามอีกไหม ถ้าไม่มีครูน้ำ say goodbye แล้วนะจ๊ะ มาไวไปไว มาแบบ the fast มากวันนี้ โอเคไหม โอ้ยเน็ต โอ้ยเน็ต โอ้ยเน็ตน้องกระตุกช้า ปกติเน็ตไม่กระตุกนะ กระตุกปะไม่กระตุกนะ มีใครมีคำถามไหมเอ่ย มีใครมีคำถามไหม แล้วก็ ใครที่เรียน ยี่สิบเอ็ด วันกับครูน้ำอ่ะ ยี่สิบเอ็ด วัน อ่า เปลี่ยนนิสัยอ่ะ คุณไปเรียนได้ใน YouTube นะ YouTube มันอัพได้แบบว่าทีๆเลย ถ้าเป็นใน Facebook อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวก็ติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวก็ติดนู่นติดนี่ ครูน้ำก็เลย <sighs> บางคนแบบว่าอีทิลามาทวงครูน้ำทุกวันเลย ครูก็เลยบอกไล่ไปเรียนใน YouTube ว่าครูครูครูโหลดใน YouTube แบบล่วงหน้าไว้หมดแล้วอะไรเงี้ย ครูเองไม่จำเป็นต้องแบบว่าคือโหลดล่วงล่วงหน้าในทุกๆวันในเวลาที่แบบว่าแตกต่างอะไรเงี้ย ทำให้ ให้คือทำให้หมด ทำทำให้ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันอะแล้วก็ทำวน แล้วอะไรที่คุณอยากได้คุณจะได้หมดเลยนะจ๊ะ โอเคไหมสำหรับวันนี้ครูไปแล้วนะคะทุกคน everyone ดูย้อนหลังนะคะ ใครมาย้อนหลังก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คนย้อนหลังกดแชร์ให้ด้วย ครูไปแล้ว แล้วใครมีคำถามก็ส่ง inbox มาได้เรื่อยๆนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จบใน Facebook ก่อนนะคะ บ๊ายบาย YouTube Stop.